นี่ครับ ไอ้งัวมาเลี้ยงครับนี่ ลงเรื่องมูลแล้วก็สิข้ามน้ำใต้สะพานไปครับ ไปกันแล้วครับ ไปครับ ไว้นานแล้วบ่ขามมันอยู่นั่นละ ไปพูดแล้วครับ เอา ไปบัน ขามแล้วครับคุณ บริลอยครับย่างขาเอา
เอาแล้วแล้วข้ามฝั่งแล้ว ถ่ายครับถ่ายแน่นอน พอแล้ว ฝั่งแล้ว กำลังลอยน้ำ ถ่ายคนงมหอยน้ำเฮ้ย หอยสายยายไปกับยายมา
จากกันแล้วครับคุณ หอยยังครับ ไอ้เบังโชว์บังนะหอยนั่น
โอ้ย
นี่บอกหอย
หอยเนี่ย <laughs> นี่เอาสำลีกาแล้วลูกพี่ โอ้ยมันไม่ได้เนาะ โอ้ย
เอาองสีแล้วบอกหอยเห็นมันใหญ่เนี่ย
เอาหมดละ จิ้มเอา
ครับทีมงานมางมหอยพูน เอาข้างเด้อหอยเดิน
ไม่ค่อยมีว่ะ
พูน แม่กลางก็ไล่งัวขามสะพานอยู่พุ่น เราไปลงน้ำมื้อนี้
เอา ไหนแล้วเนี่ย โอ้
ถ่ายคนงมหอยดีละ
ขายถั่วเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
คนครับ งัวลงน้ำครับ
ทำไม
ไปขึ้นท่าก่อนนั่น เอาเห็นยังกันนี่
โอ้ยงมหอย
ทุกข์มันยากหลายทุกข์มันยากหลายก็เลยหางมหอย
โอ้ย ให้มาเอาหอยมากันนะไอ้ไรทำไหน
เนาะคนถูก
ปุ่นโอ้บ่หอยไส้มันจะหน่วยใหญ่เป้งครับเนาะ
โอ้ยหากินจังสี่ละมันถูกมันยาก
หาอยากหากินหนีโควิดเพิ่นวะ
หาหนีโควิดมาลงน้ำงมหมกหอยเฮ็ดงานอยู่ทางนอกก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ นั่นน้ำเพิ่น
เงิน5,000กับบ่ทันได้เห็นบ่
เออเงิน5,000ก็บ่ได้น้ำหมู่
หาบ่หอยประทังชีวิตไป
จังสั่นแล้ว
ให้วางสั้น
พุ่นกระโมงนึงกับเพิ่นได้หน่วยหนึงอยู่นี่ เป็นตะนายบ่
เอาให้เพิ่นงมอยู่นี่แหละครับ ให้งมหอยแช่น้ำนี่ละเอา สิไปลัดงัวล่ะครับมันเอาเฮ็ดหยังเนาะบัดเนาะ โอ้ยโนแม่นงมหอยเดี๋ยวมันเลียนน้ำแล้วนี่ โอ้นี่เตาปลาครับนี่ เนี่ยเตาปลา บรรยากาศใต้สะพานครับ เอาหาหอย เอาไปเลี้ยงงัวกัน นี่ครับบรรยากาศเอา ขึ้นท่ากันครับบัดนี้ เอาเหือไปลงน้ำเอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอา คุณครับ คุณเหือลงน้ำแล้วครับท่าสีแล้ว เลาะปลาครับ มา ขึ้นจากน้ำมากอะ นี่แหละครับ นี่จะกลับแล้วครับ กลับกันแล้ว ครับมันเลี้ยงบ้านนี่ไปเรื่อยครับเนาะ เอาปลาเขาดงไป แม่แดง กับแม่กะโลงพุ่น ของแม่ปิ๊กไปละ แม่ติ๊กพอทรายไปละนี่ แม่แดงกับลูกเพิ่นนี่ สมสุข สุขออกอยู่ป่าแถวๆนี้แหละครับ สมสุขคนป่า มาแม่นวล สีนวลเนาะ มากับอึ่งเผา อึ่งเผา แม่เฒ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มากับลูกของ บุญโฮม กับลูกเจ้าของพุ่น ทวีทรัพย์พุ่น แล้วก็ลูกเพิ่นนำ พีทวีทรัพย์กับ น้ำตาลพุ่นมานำติดกันมา อันนี้คอกของ รถเทิกหน่อยของ โอ้ยเทิกหน่อยของ แม่รับกับของเจยพุ่น ลูกแม่นวลด้วยกันโอ้ยไกลๆ ปลาขึ้นมาครับนะ แอดมินเป็นส่วนหลายนี่ สีทองขึ้นมาแล้ว ไปพาน้องไปเร็ว บ่าย 3กว่าแล้วครับ ไล่ขึ้นท่ามากครับนี่แหละครับ อันนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้ว ยิงในป่ากลับแล้ว อาจจะใส่เป็นคลิปเดียวกันครับเนาะ อันนี้อาจจะคลิปนี้อาจจะมีแอปตัดต่อครับเนาะ เชื่อม เดี๋ยวเบิ่งกัน เป็นอาจจะเต็มมือครับเนาะ ถือว่าคลิปเต็ม จนถึงไหลลงน้ำแล้วครับนะ ถ้าได้ตัด ถ้าไม่ได้ตัดก็ อยู่ซ้ำนี้ แล้วไล่ขึ้นมาแล้วก็มาเลี้ยงครับ เป็นของมื้อนี้ครับนะ มื้อที่ท้ายนี่แหละ ไปกลับเร็ว เฮ้ย ฝูงเข้าไปแล้วนี่ พุ่น ห้องหาอยู่พุ่น สภาพในป่าจั่งซี้ครับ พอดีกิน ขาดแต่ฝนครับ ฝนชุดใหญ่ลงมานี่ก็สิ ไคแน่ครับ หญ้านี่โป่งครับนี่ หญ้าแห้งหมดแล้วครับนี่ นี่ครับ แห้งๆครับเนี่ย ฮัลโหล ของไม่รับครับ มีผสมตัวดำนะตัวเดียว ไปกันละ ปลากันไป สีทอง ว่า เป็น ผสมติดแล้วครับนี่นมเพิ่นย่านลงมาหลายแล้วนี่ แสดงว่า ได้แล้วนี่ มันไกลๆครับนี่ ครับ ผสมติดแล้วสีทองเขา เอามันต่ำๆครับไข่แล้ว ย้อนย่านลงมาเนี่ยเพราะบ่เหลือแล้วครับเนี่ยผมได้แล้วเนี่ย แบบมินเมื่อแล้วครับเนี่ย ทีมงานเลย ยืนทากันเจียวอยู่เพิ่น นี่ก็กินยาแห้งไป น้ำตาเนาะ ใหม่ๆไป เอาไปตาดำ ตาดำนี่ก็ม่านใหญ่นี่ครับเนี่ย 4-5 เดือนได้อยู่เนี่ย ไปวิสับเฮา มันคนนะก็มีเพิ่น มา ไปเจยไป เจยครับ เจยก็ผสมติดแล้วครับเนี่ย ปานแดงนี่บ่แน่ใจครับเนาะ ผสมทั้งคนทั้งปลาครับปานแดง ก็นั่นติดแล้ว ตาดำเจยก็ติดแล้ว ก็เด็กๆ มาเร็ว มาทันหมู่เขา ไอ้น้องอีซ้ำแล้วครับนี่2 ปี มาเล่นยังมาส้นคนเล่นอยู่ครับ มันโฮมเอา ไปเมื่อตัว ไปดึงเขาแถวยังมัน คุณ น้องยืนใกล้แน่นั่น ไปยัง ไปไปไปขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเฮ้ย นานนานนานเฮ้ย เอาปลากันไป
พูนแม่อยู่พูนแม่เอ้ยเอาอยู่นั่น
แม่นบอกวันว่าไปอยู่ในถนนผุนมาไป
มาแล้วเด้ ยินนวลน่ะ
เขาสมสงสัยสิไปฝุ่นเนาะ
มานี่ละนี่ดิ
บ่ทันสอดอยู่
นี่ดิ ผสมมาแล้ว มามาเมียสู้พุ่นหมดละ
ฝุ่นมันไปหัน
มาเนาะเราอยากเห็นหน้า นี่ซ้ำนี่แล้วมันนี่
ลูกเลยอย่าลูกเลยอีดอกกินนม
พี่ไปโซนปลาครับ พุ่นห้องอยู่พุ่น
เออ
ไปแดงได้ปลาหกกระดอกกระเดีย หมุนไปไล่เด้ โอ้ยนะแม่มา นั่นมันไม่จะขึ้นนี่บ่นั่น บ่ตีจักเทื่อแท้
เออ แล้วก็สิบุปลาไปนำ ก็สิไปนำเพิ่น เออ
มาแล้วแม่ ห้องหายังกิน
เบ้
ลัดไว้เอาลัดไว้
มันสิไปหาแม่ก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไป มาทำไมมันยืนห้องอยู่นั้น
<laughs> ยืนถาเขาไปพร้อม
ไม่ได้ควนวะ แล่นมาแน่นั่น เสียตีนจักหวะแน่นั่นมันมีแห้งเนี่ย บุดปลาไปยังไง ตีนมาพี่ไหมล่ะอย่าตีนไปผุ่นไหมล่ะเว้ย เนี่ย ตีนมาหนี
ได้เวลาเพิ่น สิพาเมื่อแล้วเพิ่นสิว่า
มันพ่อบันปล่อยมันไปบัน เฮ้ย มุดปลาไปตัวทีบตัวเดียวแต่ว่า มานี่นั่น แม่มานำ พี่ครับ คุณครับ หลงปลาลงดงครับ ปลาหกเลยครับเนี่ย เอาพอกันแล้วบันมา บายบาย กลับกันแล้วบัน ครับ จะกลับบ้านกันแล้ว เมื่อกันแล้วนะลมพัดมา พามาแล้ว มาหากระแดดเปียงอยู่ครับเนาะไล่จากป่ามา เอาสะพานมาหมด ลงน้ำขาวสะพานน้ำ เอาถามว่ามา ร้านค้าเอา ถาส่วนม่วงนี่มาแล้ว โอ้พื้นก็พอดีลมก็แห้ง งัวก็มา มา งัวต้องควายแล้วครับบัดนี้ นะครับบัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไป ไปแล้วไปแล้ว
พี่พ่อตกลม
ไม่โคตรได้ตกลม ไม่ยากดอก ไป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  เอา ไปกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ครับ เนี่ยกันที่มากันแล้วครับคุณ เอาขอบคุณทุกท่านที่ครับมาเป็นกำลังใจติดตามเราชมครับ
ก็นะกล้องนะ
ครับครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ตัดงัวก่อน ครับ